ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome สู่ช่อง ChubbyNatty Channel นะคะ คลิปนี้แนทจะมาบอกวิธีนะคะ การสมัครงานนะคะ บริษัท Virgin Voyages นะคะ ที่กำลังมาเปิดรับสมัครลูกเรือไทยในตอนนี้นะคะ แล้วก็แนวการสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งจากที่ทุกคนเห็นเลยหน้าตานะคะ ยังจัดเต็มปากแดงนะคะ นั่นคือแนทเพิ่งสัมภาษณ์เสร็จนะคะ แล้วก็ผ่านการสัมภาษณ์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะเพื่อนๆ ฝากกดเลย กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งติ้งตรงนี้นะคะ เพื่ออัปเดตนะคะ ข้อมูลดีๆ คลิปดีๆ ก่อนใครนะคะ กับ ChubbyNatty นะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะว่าการสัมภาษณ์งานนะคะ เรือสำราญบริษัท Virgin Voyages มีความยากง่าย และไปทางแนวไหนนะคะ ไปกันเลย ในส่วนของการสมัครงานนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามเพจ Travel with Natty นะคะ ก็จะเห็นเลยว่า Nat โพสต์ไว้นะคะ ที่ Nat โพสต์นี่คือ Nat ก็กดสมัครงานตามที่ Nat โพสต์เลยนะคะ ไม่ได้กักหรือไม่ได้แบบไม่ได้บอกใครนะคะ วันที่ Nat โพสต์ก็คือ Nat ก็กด submit resume ในวันนั้นเลยนะคะ ตามเว็บไซต์นี้เลยนะคะ กดเข้าไปนะคะก็จะมีขึ้นมานะคะ ตามแผนกต่างๆ department ต่างๆนะคะ เราอยากสมัครตำแหน่งไหน เราก็กดเข้าไปดูนะคะ ก็จะขึ้นเลยนะคะว่าเป็น ตำแหน่งอะไรบ้างนะคะ แต่ละเรือนะคะ บางครั้งก็จะมีการเรียกชื่อที่แตกต่างกัน อาจจะต้องเข้าไปดูใน detail งานนะคะ แล้วก็ดูว่า qualification นะคะ เขาต้องการแบบไหน ประสบการณ์กี่ปี ต้องมีประสบการณ์หรือเปล่า หรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ ก็เข้าไปดูอ่านให้ละเอียดทุกครั้งนะคะ เหมือนที่แนทแจ้งไว้ตลอดนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ถ้าเราพร้อมเรซูเม่เราพร้อม เรารู้ว่าเราจะสมัครตำแหน่งไหน เรามีประสบการณ์อะไรบ้าง กด submit เลยค่ะ ก็กด submit ไปนะคะ ก็ประมาณ แนทของแนทประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ก็ส่งเมลมาเมื่อ 2-3 วันก่อนเองค่ะว่ามีการนัดสัมภาษณ์นะในตำแหน่งนี้ที่เราสมัครนะคะ วันนี้เราสะดวกที่จะสัมภาษณ์ไหม ถ้าเราสะดวกเหมือนเดิมเลยค่ะ send อีเมลกลับไปเลยค่ะว่าเราสะดวกที่จะสัมภาษณ์ วันนี้เวลาที่เท่านี้ Thailand Time นะคะ อย่าลืมเรื่องเวลานะคะสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นการสัมภาษณ์งานออนไลน์จากต่างประเทศนะคะ เหมือนเดิมค่ะ Process แรกนะคะคือ grooming ค่ะ ตอนในสัมภาษณ์นะคะ พอเขาเปิด เริ่มสัมภาษณ์นะคะ ก็ ขึ้นมาปั๊บเขาเห็นหน้าตาแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวแนทเอารูปขึ้นให้เนาะแนทแต่งตัวก็เหมือนเป็นการสัมภาษณ์งานทั่วไปนะคะรัดผมให้เรียบร้อยแต่งหน้าแต่งตานะคะ first impression เป็นสิ่งที่สำคัญยิ้มนะคะ ยิ้มตลอดค่ะ เขาก็ว้าว เปิดมาเขาก็แบบตกใจ เพราะว่าผู้สัมภาษณ์เองก็คืออยู่ที่บ้านใส่เสื้อยืดปกตินะคะ แต่ส่วนตัวแนทก็โอเคจัดเต็มเนาะฉันจะสัมภาษณ์งานมันถือว่าเป็นการให้เกียรติกับงานของเราด้วยนะคะ กับผู้ให้สัมภาษณ์และกับบริษัทด้วยค่ะ แล้วก็มันเป็นการบ่งบอกว่าเรา เตรียมพร้อมนะคะ และเราใส่ใจมากแค่ไหนในการที่สมัครงานในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ การสัมภาษณ์งานของแนทผ่านออนไลน์นะคะ ครั้งนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ผ่าน Skype นะคะ อย่างที่แนทพูดเลยเหมือนคลิปที่แล้วนะคะ ก่อนจะเริ่มสัมภาษณ์งานสมมุติเขานัดเราไว้ที่บ่าย 3 โมงประเทศไทยนะคะ เวลาประเทศไทย เราก็เตรียมตัวอะไรให้เรียบร้อยแล้วล่วงหน้า 10 นาทีนะคะ เราก็ทักเขาไปก่อนเลยว่า โอเค ฉันเตรียมพร้อมแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยเช็คWi-Fi อินเทอร์เน็ตต่างๆ ให้เรียบร้อยนะคะ ว่ามันจะไม่ขัดข้องนะคะ เวลาสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็เปิดเริ่มการสัมภาษณ์งานนะคะ ผู้สัมภาษณ์งานในรอบนี้เป็น สัญชาติฟิลิปปินส์นะคะ ก็ ภาษาอังกฤษก็ปกตินะคะ ไม่ได้ฟังยากหรืออะไรก็สื่อสารกันปกติ ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเครียดนะคะ อย่างที่บอกว่าก่อนวันสัมภาษณ์เตรียมข้อมูลมาให้เรียบร้อยเลยค่ะทุกครั้งนะคะ ที่ในสัมภาษณ์มา 3 บริษัทนะคะ เขาจะถามคำถามนี้ตลอดเลยค่ะว่า why ค่ะทำไมถึงต้องเป็นบริษัทเขาค่ะ แล้วเราต้องไปหาข้อมูลเลยค่ะ search เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ YouTube Google นะคะ ทุกอย่างนะคะ Instagram ก็มีนะคะ เดี๋ยวนี้ว่าบริษัทนี้ Virgin เนี่ย เป็นบริษัทแบบไหน สไตล์ไหน Luxury แต่ไม่ใช่เป็นแบบ Fine Dining Luxury แต่เป็นแบบออกแฟชั่นนะคะ แล้วก็อะไรบ้างที่แตกต่างที่ unique ไปจากเรือสำราญบริษัทอื่นๆนะคะ เราต้องทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ create ออกมานะคะ โน้ตไว้เป็นคำตอบในแนวของเราเองนะคะ แล้วก็จำไว้นะคะ ไฮไลท์ไว้เลยว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ อันไหนที่ unique ไม่ต้องเขียนยาวค่ะ ตอบขึ้นมาเป็นสั้นๆ แนทอยากให้เป็นการสัมภาษณ์งานแบบทำความเข้าใจมากกว่านะคะ ของทุกๆบริษัทนะทำความเข้าใจว่าบริษัทนี้เป็นแบบนี้ เขาต้องการแบบนี้ เขาต้องการคนแบบไหน เขาต้องการ target ของเขาเป็นแบบไหนและแขกเป็นอะไรยังไงนะคะ ในการสัมภาษณ์งานครั้งนี้นะเป็นตำแหน่ง assistant นะคะ server นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่เตรียมตัวที่จะเป็น server นะคะ ก็แน่นอนค่ะต้องมีประสบการณ์นะคะ ด้าน food and beverage นะคะ ครั้งนี้นะคะการสัมภาษณ์นะคะ ก็จะมีพวกคำถามทำไมแนทถึงลาออกจากการทำงาน Carnival นะคะ แล้วก็ ประสบการณ์ถามเรื่องประสบการณ์ต่างๆนะคะ ตั้งแต่แนททำงานที่ Marriott นะคะ Carnival นะคะ แล้วก็ที่ Venetian Macau ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญมีการถามเกี่ยวกับ Food and Beverage Knowledge นะคะ เขาถามมาว่าเนี่ยในโปรไฟล์ในเรซูเม่ของเราอย่างที่แนทบอกเลยนะคะว่าอย่าใส่ให้โอเวอร์จนเกินตัวเกินความสามารถเรานะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการฆ่าตัวตายนะคะ ถ้าเกิดเราใส่ถึงเวลาผู้สัมภาษณ์งานนะคะ เขาเห็น โอ้ เธอ fine dining ได้ เอ้ย เธอ อิตาเลียนได้ อาหารฝรั่งเศสได้ เออ เป็นบาร์ก็ได้นี่ อะไรอย่างเงี้ย พอเขาเห็นปั๊บเขาก็จะถามเราลึกขึ้น การถามอาจจะไม่ได้ลึกมาก อาจจะเป็นการถาม knowledge basic นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นคำถามเชิงลึกเลยที่ ถ้าคุณบอกว่าคุณเคยทำงานตำแหน่งนั้น สายงานนั้นแน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่อง basic ที่คุณต้องตอบได้นะคะ ฉะนั้นถ้าเราตอบได้โอเค จบไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเราตอบไม่ได้ เขาจะจับได้เลยนะคะว่าเรา fake profile ขึ้นมานะคะ ก็หลังจากที่แนทมีการตอบสัมภาษณ์นะคะ พวก Fine Dining เขาก็จะถามว่า sequence of service นะคะ ของห้องอาหารคืออะไร มีอะไรบ้างนะคะ มันคือคำถามเกี่ยวกับลำดับการบริการในห้องอาหาร ถ้าใครทำงานในห้องอาหารมาอยู่แล้ว จะรู้อยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็น fine dining หรืออะไรนะคะ เป็นห้องอาหารทุกห้องอาหารส่วนใหญ่เลยว่า sequence ของ service เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราก็ไล่ไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตอบยังไม่ถึง 3 ลำดับเลยค่ะ เขาก็โอเค done no need to finish ไม่จำเป็นต้องตอบจนจบ แค่นี้เขาก็เข้าใจแล้วว่า you ทำงานเป็น you มีประสบการณ์จริง และในคำถามถัดมานะคะ เกี่ยวกับ food and beverage knowledge เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเขาเห็นมาว่า โอ้ เธอมีความรู้เกี่ยวกับไวน์นี่นาไหนเล่ามาให้ฟังซิ บอกมาให้ฟังซิว่า food and wine pairing เนี่ย มันมีอะไรบ้าง อะไรเงี้ย เกริ่นๆมาให้ฟังหน่อยเบื้องต้น ก็คืออาหารนะคะที่ทานคู่กับไวน์นะคะ ในแต่ละชนิด มีอะไรบ้าง เช่นไวน์แดงต้องทานกับเนื้อแบบไหน ไวน์ขาวต้องทานเนื้อแบบไหนนะคะ แล้วไวน์ชนิดไหนเหมาะกับชีสล่ะ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอบไปตามความเข้าใจของเรานะคะ แล้วก็มีการถามเกี่ยวกับ fine dining นะคะ การเสิร์ฟอาหาร fine dining ก็จะมีเป็น course by course นะคะ เขาก็จะถามว่า เราจะเริ่มต้นการเสิร์ฟอาหารเนี่ย เป็นคอร์สเนี่ย เราเริ่มต้นจากอาหารแบบไหน อาหารชนิดไหนนะคะในก็ตอบไปว่าเป็น appetizer นะคะ เขาก็ไม่ถามต่อเขาโอเค จบนะคะ เข้าใจนะคะ แล้วเขาก็จะคำถามถัดมาเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนคำถามแรกที่ทำไมถึงเป็นบริษัทฉัน คำถามนี้เขาถามว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทฉันบ้าง เป็นคำถามที่วัดว่าเราได้ศึกษาข้อมูล เราใส่ใจหรือเปล่า ถึงแม้ Virgin Voyages นะคะซึ่งจะมีเรือแค่ลำเดียวนะคะ แต่ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงไม่น้อยหน้าเรือลำอื่นเลยทีเดียวนะคะ ไม่น้อยหน้าบริษัทอื่นเลย ในความ unique ของเขา ในความที่เขาแหวกแนวแหวกสไตล์นะคะว่า มีข้อดีมีจุดเด่นตรงนี้ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไปสืบมานะคะ ไปศึกษาค้นคว้ามาแนทจะไม่บอกคำตอบนะคะ เพราะว่าแนทไม่ได้อยากบอกโพยหรืออะไรแนทจะบอกแนวและอยากให้เพื่อนๆไปศึกษามาดีกว่า เพราะว่ามันจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนคำถามถัดมานะคะ เขาก็จะถามเกี่ยวกับ tattoo นะคะ รอยสัก ซึ่งแน่นอนหลายๆคนน่าจะรู้นะคะว่าเรือสำราญ Virgin Voyages เนี่ยรับ สมัครนะคะ พนักงานที่มี tattoo นะคะ จะไม่กีดกันเรื่อง tattoo เลย เขาก็จะถามความคิดเห็นเราเกี่ยวกับรอยสักเนี่ย เรามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เรามีการ anti หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะบนเรือสำราญนะคะ Virgin Voyages ไม่ว่าจะเป็นลูกเรือหรือแขกนะคะ ที่มาเที่ยวบนเรือหรือทำงานบนเรือเนี่ย มีรอยสักได้นะคะ ก็จะเป็นเขาคิดว่าอันนั้นมันคือศิลปะ หรือแม้กระทั่งบนเรือสำราญนะคะ ก็มี tattoo on board มีช่างสักบนเรือสำราญเช่นกันนะคะ มันก็เลยเป็นคำตอบที่วัดทัศนคติเราว่าเรามีความคิดเห็นยังไง เรามีมุมมองที่เปิดกว้างไหมนะคะ ส่วนคำถามอื่นๆนะคะ มันก็จะเป็นคำถามประจำอยู่แล้วของการสัมภาษณ์งานนะคะ เกี่ยวกับ hospitality นะคะแนทจะใส่ลิงก์ไว้ข้างบนนะคะ เพื่อนๆสามารถไปศึกษาได้นะคะ เช่นทำไมฉันต้องจ้างคุณ อะไรอย่างเงี้ย คุณทำอะไร when you have free time นะคะ ในเวลาว่าง คุณทำอะไรบ้างล่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำไม ถึงเลือกที่สมัคร position นี้ ทำไมถึงชอบสายงาน food and beverage นะคะ หาคำตอบ ที่ดีที่เป็น positive และที่เข้ากับตัวคุณเองให้มากที่สุดนะคะ สุดท้ายนี้ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับว่า ถ้าเกิด เจ้านายคุณนะคะบอสมาถามให้เราอะไปช่วยงานแผนกอื่นทั้งที่มันไม่ใช่งานที่เราต้องทำอะ เราจะว่าอย่างไร นี่ก็ตอบว่าโอเคค่ะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะในการทำงานโรงแรม ในการทำงานบนเรือสำราญ อาจจะบางครั้งมี lack of staff เนาะ staff ไม่พอ อาจจะต้องไปช่วย มันเป็นเรื่องปกติที่เราสามารถช่วยกันได้อยู่แล้ว ก็ดูตามเหตุและผล ถ้าเกิดมัน over เกินไปเราก็อาจจะปฏิเสธได้ แต่ถ้าไม่ติดอะไรทำได้มีเวลาก็ willing to help นะคะ ก็จบนะคะด้วยการที่เขาบอกว่า โอเค เธอสัมภาษณ์ผ่านนะคะ เย้ นะคะ แล้วก็บอกเรื่องรายได้ ซึ่งอย่าบอกว่าบริษัทนี้นะคะ รายได้ดี มากๆนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ที่ฟรี Wi-Fi ค่ะ โอ้ยยอดรายได้ก็ดีฟรี Wi-Fi นะคะ ซึ่งต่อให้ตอนนี้มีแค่เรือลำเดียวนะคะ แต่ในอนาคตถ้าเราได้ศึกษานะคะ ก็มีอีก 2 ลำที่เตรียมตัวที่จะ sailing นะคะ ในอนาคตนะคะ แล้วก็ route ก็ค่อนข้างดีเช่นกันนะคะ ก็ เรียบร้อยนะคะ การสัมภาษณ์งานครั้งนี้นะคะ วันเดียวรู้ผลเลยนะคะ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างชมนะคะ เรื่องภาษา เรื่องการตอบ เรื่องยิ้ม เรื่อง grooming นะคะต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างแนทค่อนข้างจะคุยกันเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เกรงเหมือนที่แนทบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าอย่าเกรงนะคะ ตอบเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตอบให้ดูเป็น positive นะคะ แล้วก็เข้ากับตัวเราไม่ต้องแบบ เกรงสุภาพอะไรอย่างนี้สุภาพต้องสุภาพค่ะ คือเขาดูออกว่ามันเกรงหรือมันเป็น robot หรือว่ามันเป็นคำตอบที่เรา fake ขึ้นมา เราไม่ได้ผ่านงานมาจริง ๆ ผู้สัมภาษณ์งานสามารถดูออกได้นะคะ จากหลาย ๆ อย่างจากบุคลิกจาก eye contact จากน้ำเสียงนะคะ เพราะว่าเขาสัมภาษณ์งานมาเป็นหมื่นเป็นพันหลายร้อยคนนะคะ เขาสามารถดูออกนะคะ ก็ภายในวันนั้นเลยหรืออีกประมาณ 2-3 วันนะคะ จะมีอีเมล congratulation มาแบบนี้นะคะว่าเราได้ไปทำงานนะคะ ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการเตรียมเอกสารเหมือนเดิมค่ะ เตรียมเอกสาร ซึ่งทาง Virgin Voyages เนี่ยจะ connect นะคะกับ CTI Thailand นะคะ การเดินเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ก็ เป็นยังไงกันบ้างคะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ พยายามศึกษาบริษัทที่เราจะสมัครงานนะคะ แล้วก็พยายามทบทวนนะคะ knowledge ในการที่ ในสายงานที่เราจะสัมภาษณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์จากคลิปที่แนททำนะคะ ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ยังไงแนทก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะ อย่าลืมนะ กดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง ChubbyNatty Channel นะคะ แชร์ไปเยอะๆเลยค่ะ ให้คนไทยได้รู้จักงานเรือสำราญ ได้ไปทำงานเรือสำราญ ได้มีรายได้เยอะๆ ได้ใช้ความรู้นะคะ ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ได้เอารายได้ที่ได้มาเนี่ยกลับมาพัฒนาคุณภาพชีวิต มาดูแลครอบครัว มาดูแลคนที่เรารัก มาดูแลพัฒนาต่อยอดตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย